สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นไทยยูเนี่ยน กรุ๊ป หรือ TU ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม ไทยยูเนี่ยน กรุ๊ป เริ่มก่อตั้งในปี สองห้าสองศูนย์ ต่อมาในปี พ.ศ. สองห้าสามห้า บริษัท มิตซูบิชิ คอร์ปอเรชั่น จำกัด และบริษัท ฮาโกโรโม ฟู้ด คอร์ปอเรชั่น จำกัด ได้กลายมาเป็นพันธมิตรทางธุรกิจในประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัท มิตซูบิชิ คอร์ปอเรชั่น เป็นผู้นำในด้านการจัดจำหน่ายอาหารในประเทศญี่ปุ่น ในขณะที่บริษัท ฮาโกโรโม ฟู้ด คอร์ปอเรชั่น เป็นผู้ผลิตอาหารทะเลรายใหญ่ ซึ่งทั้งสองบริษัทมีบทบาทสำคัญในการยกระดับผลิตภัณฑ์ของไทยยูเนี่ยนให้ได้มาตรฐานสากลและสามารถแข่งขันได้ในตลาดทั่วโลก ไทยยูเนี่ยนได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าสามเจ็ด บริษัทไทยยูเนี่ยน กรุ๊ป จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารทะเลแช่แข็งและบรรจุกระป๋อง เพื่อส่งออกต่างประเทศ ปัจจุบันโรงงานของบริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร และเพื่อให้การดำเนินธุรกิจครบวงจรก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิต การบริหารต้นทุนและการให้บริการลูกค้า บริษัทจึงดำเนินกลยุทธ์ขยายการลงทุนทั้งแบบ Expansion และ Integration ดังนั้นณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทเข้าลงทุนในบริษัทย่อยรวม สามสิบห้า แห่ง ครอบคลุมธุรกิจด้านอาหารสำเร็จรูปและอาหารว่าง ได้แก่อาหารแปรรูป อาหารแช่แข็ง อาหารแช่เย็น และอาหารว่างประเภทต่างๆ โดยเน้นอาหารทะเลเป็นหลัก ในขณะเดียวกันก็ได้ขยายเข้าสู่การดำเนินงานในธุรกิจ บรรจุภัณฑ์และสิ่งพิมพ์ ธุรกิจตลาดภายในประเทศ ธุรกิจอาหารสัตว์ พัฒนาสายพันธุ์กุ้งเพื่อจำหน่าย ธุรกิจโรงเพาะฟักและอนุบาลลูกกุ้ง และฟาร์มเลี้ยงกุ้งเป็นต้น และยังได้ลงทุนในบริษัทร่วมอีก สิบ แห่ง ประกอบด้วยธุรกิจ ผลิตปูอัดอาหารกุ้งอาหารสัตว์ ผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากอาหารทะเล ลงทุนในธุรกิจการจับปลาทูน่า บริษัทยังคงมีบริษัทย่อยและบริษัทร่วม ของบริษัทย่อยในต่างประเทศอีก สี่สิบ แห่ง กลุ่มบริษัทและบริษัทย่อยเป็นผู้ผลิตอาหารทะเลแช่แข็ง และบรรจุกระป๋องรายใหญ่ด้วยกำลังการผลิตเฉพาะในประเทศ ปลาทูน่า กุ้ง ปลาซาดีน และแมคเคอเรล และอาหารสัตว์เลี้ยง ในปริมาณ หกแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกพัน และ สี่หมื่นเก้าพัน ตันต่อปีตามลำดับ จึงทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำด้วยการประหยัดจากขนาดของธุรกิจ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปประกอบด้วยสินค้าหลักคือสินค้าบรรจุกระป๋องที่จำหน่ายให้ผู้บริโภค ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักในกลุ่มนี้รวมถึงปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล และปลาเฮอร์ลิง โดยลักษณะการทำธุรกิจและอัตราการทำกำไรของสินค้าต่างๆ ในกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่คล้ายคลึงกัน โดยผู้บริโภคจะให้ความสนใจในตัวแบรนด์สินค้าเป็นหลัก ซึ่งเป็นปัจจัยในการตัดสินใจซื้อสินค้า รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่มีแบรนด์เป็นที่รู้จักแพร่หลาย จะสามารถตั้งราคาได้สูงกว่าสินค้ารับจ้างผลิตที่ติดตาของผู้ค้าปลีกทั่วไปได้ ซึ่งเป็นผลพวงจากความภักดีของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์และส่วนต่างทางด้านราคา นั้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการตลาดของแบรนด์ ลักษณะการแข่งขันในกลุ่มผลิตภัณฑ์ ความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์และความรู้สึกผูกพันของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์เป็นต้น ในปี สองห้าหกสอง ยอดขายของกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้คิดเป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่ ของยอดขายรวมทั้งกลุ่มบริษัท ซึ่งมาจากผลิตภัณฑ์ปลาทูน่าเป็นหลัก และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสัดส่วนใหญ่ที่สุดของกลุ่มบริษัทอีกด้วย นอกจากนี้กว่าร้อยละ ห้าสิบหก ของยอดขายจากกลุ่มสินค้านี้ มาจากสินค้าที่ขายภายใต้แบรนด์ของบริษัท โดยส่วนที่เหลือนั้นมาจากยอดขายที่เกิดจากธุรกิจรับจ้างผลิตหรือการผลิตตามสัญญาการขาย และธุรกิจบริการด้านอาหาร ปลาทูน่าการค้าผลิตภัณฑ์ปลาทูน่าที่ไม่ใช่ประเภทบรรจุกระป๋องประเทศญี่ปุ่นยังคงเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ ตามด้วยประเทศสหรัฐอเมริกา ตลาดในญี่ปุ่นนิยมบริโภคเนื้อปลาทูน่าคีบน้ำเงิน ซึ่งมีราคาสูง การค้าผลิตภัณฑ์ทูน่าประเภทบรรจุกระป๋อง ประเทศไทยเอกวาดอร์และสเปนยังคงเป็นสามอันดับผู้นำการผลิตทูน่าแปรรูปประเภทบรรจุกระป๋องของโลก แนวโน้มราคาและมุมมองในอนาคตในปี สองห้าหกสอง ราคาเฉลี่ยของปลาทูน่าพันท้องแถบปรับลดลงมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม ที่ราคาปรับลดลงต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐต่อตัน อย่างไรก็ตามราคาดีดกลับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน ในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูงดจับปลาในมหาสมุทรแปซิฟิก ส่งผลให้ปริมาณปลาที่จับได้มีน้อย กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแช่แข็ง แช่เย็นและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะจัดจำหน่ายตรงให้กับร้านอาหารโรงแรมผู้ประกอบการอาหาร เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารเพื่อจำหน่ายให้แก่ลูกค้าของทางร้าน อย่างไรก็ตามยังมีผลิตภัณฑ์บางส่วนที่จำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรง ผ่านช่องทางค้าปลีก ในปี สองห้าหกสอง ยอดขายกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้คิดเป็น ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท คิดเป็นร้อยละสี่สิบเอ็ด ของยอดขายรวมทั้งกลุ่มบริษัท โดยกุ้งเป็นสินค้าที่คิดเป็นสัดส่วนใหญ่ที่สุดของกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ ตามด้วยแซลมอนและกุ้งล็อบสเตอร์ ส่วนสินค้าที่จำหน่ายภายใต้แบรนด์ของบริษัทมีสัดส่วนร้อยละ สามสิบหก ของยอดขายจากสินค้ากลุ่มนี้ ในขณะที่ยอดขายส่วนที่เหลือนั้นมาจากยอดขายธุรกิจ รับจ้างผลิตและธุรกิจบริการด้านอาหาร อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ส่วนมากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สามารถรับประทานได้ทันที และมีอายุการเก็บสั้นกว่าผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป โดยมีอายุในการจัดเก็บตั้งแต่เพียงไม่กี่วันจนถึง หนึ่ง ปี กุ้งโดยประเทศอินเดีย ประเทศจีน และประเทศเอกวาดอร์ยังคงเป็นประเทศผู้นำในด้านการเพาะเลี้ยงกุ้งอันดับต้นของโลก กุ้งที่ผลิตในประเทศอินเดียส่วนใหญ่เป็นกุ้งขาวคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เก้าสิบ ของการผลิตทั้งหมด แนวโน้มราคาและมุมมองในอนาคต ในปี สองห้าหกสอง ราคากุ้งทั่วโลกอยู่ในระดับที่ทรงตัว ราคากุ้งนำเข้าโดยเฉลี่ยของสหรัฐลดลงในช่วงที่มีการบริโภคมากในช่วงเดือนฤดูร้อน อยู่ในระดับทรงตัว เนื่องจากราคาค้าส่งปรับตัวลดลง กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าและธุรกิจอื่น ประกอบด้วยกลุ่มสินค้าหลายประเภท ซึ่งจะรวมถึงอาหารสัตว์เลี้ยง อาหารทะเล อาหารที่นอกเหนือจากอาหารทะเล สินค้าบรรจุภัณฑ์รวมถึงการขายส่วนผลิตภัณฑ์ พลอยได้จากการผลิต ตัวอย่างของกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ได้แก่สินค้าจำพวกขนมปลาเส้น ตับปลาคอดบรรจุกระป๋อง อาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกสำหรับแมวและสุนัข อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน สินค้าติ่มซำซอสปรุงรส ผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากผลิตปลาและกุ้ง ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ ภาชนะบรรจุภัณฑ์หรือกระป๋องสำหรับอาหารสำเร็จรูป บริการสิ่งพิมพ์สำหรับฉลากกระป๋องและ ผลิตภัณฑ์อื่นและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย กลุ่มธุรกิจที่ผลิตและส่งออกอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งและบรรจุกระป๋องมีผลิตภัณฑ์หลัก เก้า ประเภทได้แก่ ปลาทูน่าบรรจุกระป๋อง บรรจุถุงสุญญากาศ บรรจุภาชนะปิดผนึก ปลาทูน่าที่จัดจำหน่ายในประเทศจะผลิตและจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าซีเล็ก ปลาซาดีนและปลาแมคเคอเรลบรรจุกระป๋องบรรจุถุงสุญญากาศในรูปแบบของการปรุงรสชาติ ซีเล็กซาดีนยำรสเผ็ด โดยเน้นตลาดภายในประเทศ เนื้อปลาทูน่าสุกแช่แข็งสำหรับวัตถุดิบปลาทูน่าที่ใช้ในการผลิตจะมีหลายสายพันธุ์เช่น สกิปแจ็ค เยลโล่ฟิน อันบาคอ เป็นต้น ปลาแซลมอนแช่แข็งและลมควันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปลาแซลมอนที่ผ่านการคัดสรรตามมาตรฐานคุณภาพจากประเทศนอร์เวย์และชิลี กุ้งแช่แข็งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการนำกุ้งขาวมาผ่านกระบวนการแปรรูปหรือนำมาต้มตามกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีการนำส่วนผสมอื่นๆเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า เช่นกุ้งชุบแป้งทอดกุ้งซูชิ ปลาหมึกแช่แข็งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำปลาหมึกกระดองปลาหมึกกล้วยและปลาหมึกสายซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศมาผ่านการแปรรูปหรือนำมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆอย่างมีประสิทธิภาพประกอบด้วยรูปแบบต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าเช่นปลาหมึกชุบแป้งทอดปลาหมึกซาซิมิ อาหารทะเลบรรจุกระป๋องเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำวัตถุดิบอาทิเช่นเนื้อปูเนื้อกุ้งแซลมอนและหอยลายที่คัดสรรแล้วมากระเทาะเปลือกและผ่านการแปรรูปก่อนบรรจุกระป๋อง อาหารพร้อมรับประทานเป็นผลิตภัณฑ์อาหารปรุงสำเร็จรูปแช่แข็ง เบเกอรี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคิดค้นและพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ภายใต้กรรมวิธีอันทันสมัย ผลิตภัณฑ์ได้แก่พายทูน่าพายผักขมบราวนี่เป็นต้น อาหารสัตว์เลี้ยงบรรจุกระป๋องบรรจุถุงสูญญากาศบรรจุภาชนะปิดผนึก ได้จากการนำเนื้อปลาทูน่าส่วนที่ติดเลือดซึ่งแยกไว้จากการผลิตปลาทูน่าสุกแช่แข็งมาผ่านการแปรรูปโดยผสมกับเนื้อปลาอื่นๆเช่นปลาซาดีลและ ส่วนผสมอื่นเช่นเยลลี่และวิตามินก่อนนำไปบรรจุกระป๋องถุงสุญญากาศหรือภาชนะปิดผนึกอื่นๆ ในปัจจุบันนอกจากส่งออกไปยังต่างประเทศแล้วยังได้มีการเปิดตลาดในประเทศภายใต้เครื่องหมายการค้าเบลลอตต้า นอกจากนี้บมจ.ไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปยังเป็นผู้ผลิตอาหารว่างในรูปแบบต่างๆเช่นปลาเส้นปลาแผ่นปลาหมึกอบกรอบแก้มกุ้งทอดเป็นต้นภายใต้เครื่องหมายการค้าฟิชโชและโมโนลิ ไทยยูเนี่ยนฟีดมิลดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารกุ้งชนิดต่างๆอาหารปลาชนิดต่างๆภายใต้เครื่องหมายการค้าโปรฟีด เอฟ ซี อาร์ นามามิ แอควาฟีดโชบุและดีโก ซึ่งปัจจุบันจำหน่ายทั้งภายในและส่งออก ธรรมชาติซีฟู้ด ส่งมอบอาหารทะเลโดยมีเคาน์เตอร์อาหารทะเลกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แห่งในประเทศไทย บริษัทย่อยในต่างประเทศคือบจ.ไทยยูเนี่ยนซีฟู้ดซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า Chicken of the Sea จัดเป็นแบรนด์อาหารทะเลบรรจุกระป๋องอันดับสามในประเทศสหรัฐอเมริกาและแบรนด์ เจโนวาผลิตภัณฑ์ปลาทูน่าพรีเมียมจึงเป็นการเพิ่มฐานการตลาดของบริษัทให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีกลุ่ม ที ยู อี หรือเดิมเรียกกลุ่ม ดับเบิลยู Brand ที่บริษัทได้เข้าไปลงทุนในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าอีกหลายแบรนด์ได้แก่ จอห์นเวส แบรนด์อาหารทะเลบรรจุกระป๋องอันดับหนึ่งในประเทศอังกฤษ ไอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์ เพติส เนวาย แบรนด์อาหารทะเลบรรจุกระป๋องอันดับหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส พาเมนเทีย ซุปเปอร์พรีเมียม แบรนด์ซาดีนบรรจุกระป๋องอันดับหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส คิงออสการ์ แบรนด์ชั้นนำซาดีนอันดับหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ และออสเตรเลีย มารีบู แบรนด์ทูน่าบรรจุกระป๋องอันดับสองในอิตาลี ลูเกนฟิช ฮาเวสตา ออสซีฟิช แอนด์ ไลเซล แบรนด์อาหารทะเลชั้นนำในประเทศเยอรมนี เลสเพเชอรี่ เดเชสนอต แบรนด์ ล็อบสเตอร์ ในประเทศแคนาดา ทำให้บริษัทมีฐานการตลาดที่หลากหลายเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มบริษัท การที่บริษัทได้ลงทุนธุรกิจในต่างประเทศทำให้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้น เป็นที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า โดยสามารถเป็นผู้ผลิตปลาทูน่าบรรจุกระป๋องอันดับหนึ่งของโลก และเป็นผู้นำในตลาดอาหารทะเล แช่แข็งและบรรจุกระป๋องของโลก Red Lobster ภัตตาคารอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้กลายมาเป็นแบรนด์ร้านอาหารที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย นับตั้งแต่เปิดสาขาแรกที่รัฐฟลอริดาในปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง Red Lobster มีสาขามากกว่า เจ็ดร้อย แห่งในประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และประเทศต่างๆทั่วโลก ในปี สองห้าห้าเก้า ไทยยูเนี่ยนได้เข้าลงทุนเชิงกลยุทธ์ใน Red Lobster หลังจากเป็นผู้จัดหาวัตถุดิบให้กับ Red Lobster มาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี Red Lobster Master Holding แอล พี ประเภทธุรกิจ ประกอบธุรกิจเครือข่ายร้านอาหาร Red Lobster และธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค บรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ Red Lobster รวมถึงการให้สิทธิ์ในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหาร Red Lobster ผ่านร้านอาหารที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองจำนวน เจ็ดร้อยสี่ แห่งในทวีปอเมริกาเหนือและการให้สิทธิ์ในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์จำนวน ห้าสิบ แห่งในประเทศอื่นๆอีก เก้า ประเทศ ทุนจดทะเบียน Red Lobster ไม่มีเนื่องจากเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ความรับผิดที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายของรัฐเดลาแวร์ เป็นลักษณะของหน่วยลงทุนสามัญจำนวน เจ็ดล้านหกแสน หน่วย หน่วยละ เก้าสิบสอง เหรียญสหรัฐ และหน่วยลงทุนบุริมสิทธิ์ที่แปลงสภาพจำนวน สองล้านสี่แสน หน่วย รวมเป็นหน่วยลงทุนทั้งสิ้น สิบ ล้านหน่วย ลงทุนโดยบจ.ไทยยูเนี่ยนนอร์ทอเมริกา ลงทุนในหน่วยลงทุนสามัญจำนวน สองล้านห้าแสน หน่วย และหน่วยลงทุนบุริมสิทธิ์ที่แปลงสภาพได้จำนวน สองล้านสี่แสน หน่วย การรับรองจากสถาบันต่างๆในด้านคุณภาพอาหารและความปลอดภัยของไทยยูเนี่ยน ได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า มาตรฐาน บี อาร์ ซี มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล ได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารโคเชอร์ บริษัทย่อยบริษัทร่วมบริษัทร่วมค้าของ ที ยู ก็มีบริษัทย่อยในประเทศไทย สิบเจ็ด บริษัท บริษัทย่อยในทวีปเอเชีย หก บริษัท บริษัทย่อยในทวีปยุโรป สามสิบเอ็ด บริษัท บริษัทย่อยในทวีปแอฟริกา ห้า บริษัท บริษัทย่อยในทวีปอเมริกา สิบ บริษัท บริษัทร่วมในประเทศไทย สอง บริษัท บริษัทร่วมในทวีปยุโรป สอง บริษัท บริษัทร่วมในอเมริกา หนึ่ง บริษัท บริษัทร่วมค้า สาม บริษัท ครับ นี่ก็เป็นรูปรายละเอียดบริษัท บริษัทย่อย บริษัทร่วม และบริษัทร่วมค้าของ ที ยู นะครับบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทล ผู้นำเข้าอาหารทะเลและร้านอาหารทะเล ถือหุ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาลีบู เอส อาร์ แอล ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอาหารทะเลกระป๋อง ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จอห์นเวสฟู้ดลิมิเต็ด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอาหารทะเลกระป๋อง ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์คิงออสการ์ ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารทะเลกระป๋อง ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูเก้นฟิช เอ จี ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารทะเล ถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮาเวสต้า ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารทะเล ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทยยูเนี่ยน อินเวสเมนต์ นอร์ทอเมริกา แอล แอล ซี ผู้ลงทุนถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรด ล็อบสเตอร์ มาสเตอร์ โฮลดิ้ง แอล พี ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าส่วนแบ่งทางการตลาดของแบรนด์ในปี สองห้าหกสอง มูลค่าส่วนแบ่งการตลาดของแบรนด์ซีเล็คในประเทศไทย ก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในทวีปยุโรป จอห์นเวสก็มีส่วนแบ่งในสหราชอาณาจักรอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพอร์ติส เนวาย มีส่วนแบ่งในฝรั่งเศสอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พาเมนเทีย ในประเทศฝรั่งเศสก็มีส่วนแบ่งอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิงออสการ์ในนอร์เวย์ก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มารีบูในอิตาลีก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลูเก้นฟิชและฮาเวสตาในเยอรมนีก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา Chicken of the Sea ก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ King Oscar ปลาซาดีนพรีเมียมในสหรัฐอเมริกาก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในปี สองห้าหกสอง ที ยู ก็มีรายได้จากการขาย หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาท มีกำไรสุทธิ สามพันแปดร้อย ล้านบาท สัดส่วนรายได้จากการขายแบ่งตามกลุ่มผลิตภัณฑ์ ก็มีรายได้จากผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแช่แข็ง แช่เย็น และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยง ผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่า และอื่นๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนรายได้จากการขายแบ่งตามประเภทการจำหน่าย ธุรกิจแบรนด์ของบริษัท สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ธุรกิจรับจ้างผลิตสินค้าให้แบรนด์อื่น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ธุรกิจบริการด้านอาหาร สิบสองเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนรายได้จากการขายแบ่งตามตลาด สหรัฐอเมริกา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไทย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อมูลทั่วไปของไทยยูเนี่ยนกรุ๊ป ก็มีสินทรัพย์รวมลดลง หนี้สินรวม ลดลง ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวม ลดลง กำไรสุทธิ ลดลง อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม ลดลง อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น ลดลง มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สิบหกจุดหกสอง เท่า มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สิบจุดสองแปด บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปก็จะจ่ายปันผลปีละ สอง ครั้งนะครับ ไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปก็มีพาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ สิบเอ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นายธีรพงษ์จันทร์ศิริ ห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มิตซูบิชิ คอร์ปอเรชั่น สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นายเชง สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำนักงานประกันสังคม สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดก็มี สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบจุดสองศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ บาท ที ยู ก็มี Market Cap อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นลำดับที่ ห้าสิบ ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ